I shouldn't love you, but I want to. I just can't turn away. I shouldn't see you, but I can't move. I can't look away. I shouldn't love you, but I want to. I just can't turn away. I shouldn't see you.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่ SatUpdate ในช่วงนี้นิกมาพร้อมกับช่างศิลป์ค่ะ กับกิจกรรมของเราก็คือคาราวานคืนกำไรสู่ผู้ใช้จานดาวเทียม พี เอส ไอ เป็นยังไงบ้างคะสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย
ยังเรื่อยๆอยู่ครับ
โอ้แปลว่าคุณมีพลังเยอะมาก คนอื่นเขาเหนื่อยอ่อนกันหมดแล้ว
อ่าวันนี้ก็ไปช่วยงานมาทั้งวันเลยครับ
โอ้ใช่ไหม
ไปออกคาราวานมากับ
ใช
พี เอสไอ
่
ครับ
อืม
โดยการนำของพี่ฤทธิ์จากร้านท่าหลวงจานดาวเทียมนะครับ
ค่ะใช่แล้วนะคะ แล้วการออกคาราวานของเราเป็นยังไงสนุกไหมหรือว่าเบื่อหรือว่ายังไง
ได้อีกครับยังสนุกมีอีก สองสาม วันครับ
สามารถนะคะแล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติจบของพี่ฤทธิ์แล้วเนี่ย
ครับผม
คิดว่าร้านเราเองจะไปต่อยอดกับกิจกรรมครั้งนี้ยังไงบ้าง
อ่าโปรโมทสินค้าได้เลยครับ เพราะว่าตอนนี้
อืม
พี เอส ไอ ปรับราคาขึ้นใหม่หมดครับ ราคาเดียวทั่วประเทศครับ
อืม ใช่ไหมแล้วเราเองก็เป็นตัวแทนติดตั้งมาตรฐานอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
ไม่ต้องกลัวเรื่องของรถเร่กลัวไหมคะอาถามจริง
อ่าไม่กลัวครับ
ใช่ไหม
ครับ
เออเราการันตีด้วยการบริการ การเป็นตัวแทนติดตั้งมาตรฐานงี้เราจะไปกลัวทำไมกับคนที่มาขายถูกกว่า
ครับผม ครับผม ครับผมเชื่อมั่นในสินค้าและคุณภาพของ
ใช่ไหม
พี เอส ไอครับ
ใช่ เราครบเซตอยู่แล้ว อ้าว แต่ทีนี้ช่างศิลป์ถามจริง คนที่จะซื้ออะหลักๆเขาจะพิจารณาในเรื่องของราคาถูกก่อนเลยอะ
ผมคิดว่าน่าจะการบริการและก็เรื่องมาตรฐานของสินค้านะครับ
อืมอ้าว
เพราะว่าการดูแลหลังการขายเราจะติดตามดูให้ตลอดครับ
ค่ะ คิดว่าหลังจากเนี้ย หลังจากที่เออเราเป็นตัวแทนติดตั้งมาตรฐานแล้วร้านเราเงี้ย พร้อมไหมรถเราพร้อมไหม
พร้อมครับ
โอ้โห เต็มที่นะ เต็มปากเต็มคำเลยนะ
ครับผม
พร้อม
ครับครับผม
แล้วอย่างนี้คาราวานของเรายังต้องต่ออีก เราก็ยังไหวใช่ไหมคะ
ครับผมสู้ครับ
อืม <laughs> นิกจะเป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับผม
เอาเป็นว่าประชาสัมพันธ์ร้านเราหน่อยละกัน
อ่าร้านสินชัยดาวเทียมนะครับ โทร ศูนย์ แปด สอง สี่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สาม ห้า ครับ
นี่บอกเบอร์โทรชัดเจนขนาดนี้ จดไม่ทันฟังไม่ทันยังไงตามที่ขึ้นอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ก็สามารถที่จะสอบถามกับช่างศิลป์ได้เลย ส่วน SatUpdate ช่วงนี้หมดเวลาแล้วค่ะ เราทั้งสองคนลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ
Just so you know, this feeling's taking control.